สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปสำรวจโควิด วันนี้เริ่มต้นที่ตรงสามแยกพุทธมณฑลสาย2ถนนเพชรเกษมกับพุทธมณฑลสาย2ไปตามถนนเพชรเกษมไปเรื่อยๆว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างหลังจากนอนอยู่บ้าน5 วัน วันนี้ออกมาสำรวจหน่อย จะไม่ออกไปไหนจะอยู่ในรถ จะไปถนนสำคัญสำคัญวันนี้ ตามไปกันครับ ตอนนี้มาถึงหน้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับเข้าเดอะมอลล์บางแคครับ สถานีรถไฟฟ้าหลักสองครับ MRT หลักสอง เข้าตลาดบางแคครับ ตลาดที่มีโควิดสถานีรถไฟ MRT บางแคครับ มองเห็นป้ายไหมครับ ตรงนี้แหละคือจุด คลัสเตอร์ใหญ่เลย ทางขวามือของผมก็คือห้างวันเดอร์เป็นห้างที่ ติดไวรัสเยอะๆตรงนี้ ขวามือนะครับขวามือของจอภาพ ทำไมจะได้ขับรถคันข้างหน้าบ้างล่ะ มันชื่ออะไรมันชื่อว่าปอร์เช่ป่ะ สายแพงน่าดูเนาะ เบอร์อะไร3343ป่ะทางรถไฟฟ้า MRT สาย อะไรที่ไปจากบางแคไปหัวลำโพงอ่ะแล้วไอ้ที่จากท่าพระไป บางซื่ออ่ะ พอ MRT เหมือนกันนั่นแหละ แต่มาตัดกันตรงเนี้ย ตรงสี่แยกตรงเนี้ย สี่แยกท่าพระเนี่ย เขาเรียกว่าชุมทาง ถ้าภาษารถไฟธรรมดาเขาเรียกว่าชุมทาง ชุมทางรถไฟฟ้า สายหลักสอง สีน้ำเงิน ไปถึงบางซื่อแล้วก็สาย สีน้ำเงินเหมือนกันล่ะเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่ไปจบบางซื่อเหมือนกันแต่ออกไปทางถนนจรัญสนิทวงศ์ ไปถนน พระราม6ตอนนี้ผมผ่านสี่แยกท่าพระมาแล้วนะครับ กำลังเข้าถนน รัชดาภิเษกที่ออกไปเดอะมอลล์ท่าพระ ลองเที่ยวถนนฝั่งนี้ดูบ้างเป็นยังไง ข้างหน้าก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะไปหมด ขุดแล้วขุดอีก ขุดมาหลายปียังไม่เสร็จสักที อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ สิ่งก่อสร้างเต็มไปหมด แถวนี้ก็เรียกว่า หน้าเดอะมอลล์ ท่าพระ ซ้ายมือผมครับ เดอะมอลล์ท่าพระ รถกำลังจะพาขึ้น ถนนพระราม3คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้เครื่องบินมันลงอะไร นู่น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 ลงแล้ว เครื่องบินลงแล้ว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  สะพานกรุงเทพอยู่ข้างล่าง ที่เลนนี้คือเลนรถBRT ของกทมนะครับที่เป็นรถบัส หรือรถคล้ายๆรถขสมกนะ แต่เราวิ่งเลนเขาได้นะครับ เพราะว่ารถเขากว่าจะมาแต่ละคันเนี่ย นาน ซ้ายมือก็จะเข้าถนนเจริญกรุง ออกไปบางรักไปนู่นนะครับ ตรงไปก็ถนนพระราม3 นวลรถ BRT อยู่ข้างหน้านะครับสีเหลืองๆคาดเขียวนะ นั่นแหละของเขานะแน่นเป็นปลากระป๋อง ก็ตามดูหน่อยนะครับ ตอนนี้ลงถนนพระราม3แล้วครับ เราจะไม่เข้าตามรถเมล์นะครับ ถนนพระราม3นี่ก็จะมีสะพาน ข้ามแยกเยอะมาก นาฬิกาข้างบน มันบอกว่า 5:10 น.อ๋อเลี้ยวซ้ายไป เข้าถนนรัชดาภิเษก รัชดาภิเษกนั้นมันก็เยอะจริงๆนะครับ แถวห้วยขวางก็มีแถวนี้ก็มี โอ้ยมันตั้งชื่อ งง ข้ามทางรถไฟครับ รถไฟตรงสถานีเชื้อเพลิง ตอนนี้ผมอยู่ ถนนเกษมราษฎร์ที่มาจากคลองเตย ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าพระราม4เลี้ยวซ้ายก็ถนนพระราม4แต่ออกไปแถวประชุมสิริกิติ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ผู้ไฮโซดังๆเขาเที่ยวกันหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงไอ้อะไรคริสตัลคลับอะไรนะ ไม่ใช่ไปเที่ยวนะครับ ไปผ่านไปเฉยๆว่า ธุรกิจย่านนั้นเป็นยังไงบ้างละไฟเขียวแล้วผมจะเลี้ยวขวา เข้าถนนพระราม4ถนนพระราม4เนี่ยมีอยู่ข้างละ3เลนเป็นเลนที่แคบมาก มือใหม่หัดขับนะ สั่นเลยล่ะเพราะมันแคบจริงๆ โอ้ บนที่วิ่งวิ่งอยู่นั่นคือรถไฟฟ้า BTS ของกทม.เขาบอกว่าสายอะไรนะ สายสีเขียวอ่อนแต่ตัวรถแม่งเป็นตัวสีน้ำเงินกูละงงมากเลยประเทศเนี้ย กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิท ตรงนี้ติดนานพอสมควร ข้างหน้าก็จะเป็นไปรษณีย์พระโขนง เข้าถนนสุขุมวิทแล้วครับ มาตรงสถานีรถไฟฟ้าพระโขนง เงียบถนนฝั่ง ขาเข้า ที่จะออกไป แถวสยามนะครับเงียบถนน ปกติถนนตรงเนี้ย ถ้าตอนเลิกงานน่าจะคน น่าจะรถติดเยอะ ยิ่งเป็นขาเข้ายิ่งโหแน่นเลย แต่ช่วงนี้ประมาณ 17:50 กว่านาที 50เท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ ไม่ค่อยมีรถปกติตรงถนนตรงเนี้ย ถนนจะติดมากเลย แต่แปลกดีไม่มีรถ เนี่ยมาถึงสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยอ่ะ ไม่ค่อยมีคน ผมจะเลี้ยวขวาเข้า 5 4 3 2 1 ไปไม่พ้นครับ ผมลองตรงไปหน่อยสิ ทางซ้ายมือของผมคือบขส.รถไม่มีจริงๆครับ ปกติ6 โมง ตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงแล้ว ตอนนี้ผมก็จะเข้าสถานีรถไฟฟ้า อ๋อ ทองหล่อ ขวามือ ไปแล้วครับ ไปดงโควิดครับ ทองหล่อขวามือ ตรงสถานีรถไฟฟ้า ผมไม่เข้านะทองหล่อ เดี๋ยวผมไปเลี้ยวกลับที ไม่ใช่ไม่เข้าหรอกผมเลย <laughs> ผมเลย สถานีรถไฟฟ้าอะไรตรงนี้ สถานีรถไฟฟ้าทองหล่อหรือเปล่า จำไม่ได้ เดี๋ยวผมมาเลี้ยวกลับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ ภาษาอีสานก็เรียกว่าเลี้ยวขวา ภาษาราชการก็เรียกว่าเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราไปเที่ยวดงโควิดหน่อยครับ เป็นยังไง ไปเที่ยวดงโควิดไหมว่าเราอยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถ อยู่บนรถ ถนนขาออกก็จาก แยกทองหล่อไปบางนาก็ รถพอมีครับ แต่ขาเข้าไม่ค่อยมี เตรียมตัวเลี้ยวซ้าย ซอยทองหล่อ 55 เข้ามาแล้วครับ มาแถวพวกไฮโซก็เที่ยวกัน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เราขับมารถมาชมไม่เฉย สายตึกต้องสูงหรือเปล่านู่น โอ้โหสายสั่งปิดละมั้ง ซอยทองหล่อแยก1เข้ามาแถวบ้านนะ พวกมีจะกินก็อยู่กันบ้างครับ ถนนว่างมากเลย <laughs> ตายละจะไปเที่ยวคริสตัลเล้าหน่อย ปิดไปแล้ว รถว่างดีมากเลยครับ โอ้ ก็น่าเที่ยวเนาะแถวเนี้ยดูดิ มันเป็นแบบหรูหราน่ะ สะอาดหรูหรา แต่มันติดโควิดได้ไงไม่เข้าใจอ่ะ ซอยนี่หรูหราจริงๆอ่ะ คราวนี้ เรากำลังพาท่านมาเที่ยวซอยทองหล่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ทองหล่อ 25 ครับปล่อยให้รถ อะไรล่ะ มึงกราบรถกูไปก่อนครับคันนั้นน่ะ รถอะไรมึงกราบรถกูอ่ะ ดูซอยนี้จะไปถึงไหน ลองออกซ้ายที่ไปไหน เอาเลี้ยวกลับเข้ามาซอยทองหล่ออีกครั้ง เอาเลี้ยวกลับจริงๆด้วย เลี้ยวกลับใต้สะพาน กลับซอยทองหล่ออีกเหมือนเดิมซอยทองหล่อ13สิ มันจะไปโผล่แถวไหน อันนี้ซอยทองหล่อ13หรือมันจะไปโผล่แถวไหน พาลุยไปทั่ว โอ้ ค่าจอดรถ100 บาท มันบังคับให้เลี้ยวซ้ายหรือเปล่า เลี้ยวขวาก็ได้นี่หว่า ออกไปขวาที่มันไปไหน เลี้ยวซ้ายถนนสุขุมวิท เราจะเลี้ยวขวา หรือภาษาราชการเรียกว่า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายตามรถแท็กซี่ดูสิ อีเบนซ์คันนี้มันไปไหนกัน โอ้เสาไฟฟ้าเสาเนี้ย นี่ถ้ามันเอา สายไฟลงใต้ดินเสาไฟฟ้ามันก็ไม่เกะกะถนนแล้วเนี่ยดูดิ ดูดิ จากนั้นก็เลี้ยวขวาอีกที่หนึ่ง ไม่มีป้ายบอกว่าไปไหน ไปเรื่อยๆทางไม่ตัน อ๋อตรงนี้กว้างหน่อยครับ เงียบดี สำหรับคนมีเงินเนาะ ถ้าคนจนก็ตายเลยแบบเนี้ย ออกมาอาโศก อ๋อ เข้าใจละ เลี้ยวขวาดีกว่า ไปออกถนนพลาถนนเพชรบุรี อันนี้จะมุ่งหน้าออกไปแถวฟอร์จูนนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าเลียบทางรถไฟ ถนนรอบนอกก็จะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ก็จะตัดออกมาทางรถไฟถนนมักกะสัน ถนนว่างดีครับ ตรงนี้สี่แยก ถนนพระราม6ครับ ตัดกับถนนศรีอยุธยา ตรงไปก็จะเป็น ทางรถไฟ กำลังจะข้ามทางรถไฟ ทะลุออกมาเทเวศครับ วัดเทวราชกุญชร วรวิหาร ตรงนี้เขาเรียกว่า สะพานเทเวศ ถนนสามเสนนะครับ เข้าถนนสามเสน ติดไฟแดงลงสี่แยกบางลำพู จะกลับบ้านแล้วครับ จากนั้นเราก็โผล่ออกมาตรงสี่แยกคอกวัว โควิดได้ผลจริงๆครับ ถนนว่างมากเลย เอาละเราเข้าถนนราชดำเนิน ขึ้นสะพานปิ่นเกล้า กลับบ้านกันล่ะครับ ถนนว่างมากเลย ปกติเวลานี้ ถนนจะไม่ค่อยว่าง โควิดได้ผลจริงๆ ได้ผลหมายความว่าคนจนเก๊ง คนรวยสบาย ช่วงนี้เวลา 19 กว่าๆก็ถนนว่างดีครับ ปกติ ถนนบรมราชชนนีเนี่ยรถก็จะติดเหมือนกัน โอเคครับ พบกันคลิปใหม่ ขับรถพาเที่ยว วันนี้ไปเที่ยวดงโควิดมา เดี๋ยวก็จะตัดต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ